แก้ปัญหาให้กับคนที่อยากจะสั่งซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ออนไลน์นะครับแล้วไปเจอว่าเอาไปติดตั้งที่ร้านยังต้องจ่ายค่าติดตั้งอีกนะครับแต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าหากคุณใช้บริการของ Car Sonic สั่งซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ออนไลน์แล้วไปติดตั้งที่ร้านได้ฟรี
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับวันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงติดรถยนต์นี่วางอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแต่ผมไม่ได้จะมารีวิวเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับผมจะรีวิววิธีการที่คุณจะได้เครื่องเสียงติดรถยนต์ชุดนี้มาและวิธีการที่คุณจะไปติดตั้งใส่ในรถของคุณอ่าแต่เดิมนะครับดั้งเดิมเลยสมัยก่อนถ้าเราอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงลงไปในรถยนต์ของเรานะครับเราต้องไปที่ไหนครับไปที่ร้านประดับยนต์อ่าใช่ไหมฮะต้องไปที่ร้านนะครับไปพูดคุยเลือกตัวเครื่องเสียงจัดชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่คุณต้องจ่ายก็จะเป็นค่าอุปกรณ์เครื่องเสียงทั้งหมดที่คุณสั่งซื้อรวมค่าติดตั้งอยู่ในนั้นเรียบร้อยนั่นคือวิธีการดั้งเดิมที่เราใช้กันในวงการเครื่องเสียงติดรถยนต์มานานช้านานมาถึงปัจจุบันเทรนด์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนโอ้โหเราช้อปปิ้งออนไลน์อีคอมเมิร์ซมาหลายคนอยากจะสั่งซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ผ่านทางออนไลน์อ่าซึ่งคุณทำได้นะครับทุกวันนี้มีขายเยอะแยะเข้าไปในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมีเครื่องเสียงติดรถยนต์ขายเยอะแยะเลยแต่พอคุณสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์มาปุ๊บคุณจะเจอปัญหาหนึ่งเพราะว่าพอคุณถือเครื่องเสียงติดรถยนต์นี้ปุ๊บคุณจะติดตั้งเองก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างใช่ไหมครับเราก็ต้องไปที่ร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ให้เขาติดตั้งให้พอไปถึงปุ๊บที่ร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกำไรและการซื้อขายครั้งนี้ใช่ไหมครับเขาก็ต้องคิดค่าติดตั้งคุณตามปกติเลยอันนี้ว่าเขาไม่ได้นะว่าที่ร้านก็ไม่ได้เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเรามองมุมเรามุมเดียวแบบว่าอะไรติดตั้งแค่นี้เดี๋ยวตอนคุณไปซื้อเนี่ยคนขายให้คุณเขาได้กำไรแต่ร้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเราจะไปมองมุมเดียวอย่างนั้นไม่ได้มันมีปัญหาตรงนี้แหละครับเพราะว่าทุกคนก็จะคิดว่าเออเวลาสั่งซื้อเครื่องเสียงรถยนต์ผ่านทางออนไลน์เนี่ยนะฮะเออมันถูกดีนะราคามันประหยัดย่อมเยาดีแต่พอไปรวมกับค่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะมันเริ่มไม่น่ารักแล้ว solution นี้มันเริ่มไม่ work แล้ว <laughs> มันก็จะเป็นปัญหาทำให้หลายๆคนเนี่ยซึมซึมอึนๆกับเรื่องนี้กันไปร้านค้าก็เจอเศรษฐกิจซบเซาเข้าไปด้วยอย่างทุกวันนี้นะครับร้านค้าก็มีลูกค้าน้อยลงเออมันเป็นปัญหาที่เหมือนเป็นกำแพงกั้นอยู่ตรงกลางระหว่างคนซื้อ กับร้านค้าหรือร้านประดับยนต์มาวันนี้ครับผลิตภัณฑ์สองอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากบริษัท Sonic Vision Sonic Vision เนี่ยผมเคยทำคลิปให้เขาหลายคลิปแล้วนะครับเป็นลูกค้าผมคนหนึ่งแล้วผมชื่นชอบสิ่งที่เขาทำวันนี้มากๆเพราะว่าสิ่งที่ Sonic Vision ทำนะครับเป็นการแก้ปัญหา ทำลายกำแพงที่กั้นอยู่ระหว่างคนซื้อกับร้านค้าประดับยนต์ Sonic Vision เนี่ยนอกจากจะมีเครื่องเสียงแบบเครื่องเสียงบ้าน เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมเคยรีวิวไป ทางฝั่งเครื่องเสียงรถยนต์เขาก็มีจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็มีแบรนด์ดังๆเยอะแยะมากมายเลยนี่เห็นไหมฮะ เอ็ม ที เอ็กซ์ Audio นี่เป็นไงคุ้นเคยกันดีนะครับแบรนด์จากอเมริกาตัวนี้นะครับนี่ชุดนี้เป็นลำโพงกลางแหลม หกจุดห้า นิ้วนะฮะดูดีมากแยกชิ้น หรือว่ายี่ห้ออย่าง Ground Zero นี่คือ Amplifier จากเยอรมันนะครับ Sonic Vision มีเครื่องเสียงรถยนต์มากมายหลายแบรนด์เลยนะครับ แล้วเขาก็คิดวิธีที่จะแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ให้กับคุณ วิธีการนี้ชื่อว่า CAR Sonic ครับ CAR Sonic คือ Official Store หรือร้านค้าออนไลน์ ที่อยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่คุณชื่นชอบในการสั่งซื้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee มี CAR Sonic อยู่บนนั้น เข้าไปใน CAR Sonic คุณก็จะเห็นว่าเขามีผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์มากมายหลายยี่ห้อ มีทั้งลำโพง แยกชิ้นแกนร่วม Power Amp Sub Box อุ้ยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดให้คุณเลือกนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งใน CAR Sonic ได้เลย สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ในแบบที่คุณชอบในงบประมาณที่คุณต้องการ ได้ของมาเรียบร้อยอ่าเนี่ยมันจะเดินทางไปหากำแพงแล้วนะฮะได้ของมาเรียบร้อยทีนี้จะติดตั้งทำไงครับ ถ้าท่าเดิมเนี่ยไปติดตั้งที่ร้านร้านคิดค่าติดตั้งแน่นอน แต่ถ้าเป็น CAR Sonic ในเซ็ตที่คุณสั่งของมาเนี่ยเขาจะมีคูปองมาให้ด้วยหนึ่งใบ คูปองนี้คือคูปองที่คุณสามารถเดินทางไปร้านที่ร่วมรายการกับคูปองนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากนะครับ เป็นร้านประดับยนต์เป็นร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ที่มีจำนวนถึง ห้าสิบหก แห่งทั่วประเทศไทย มีอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า ร้าน มีอยู่ที่ภาคเหนือ สิบสอง ร้าน มีอยู่ภาคใต้ เจ็ด ร้าน ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมอีก ยี่สิบแปด ล้าน เบ็ดเสร็จ ห้าสิบหก ล้านทั่วประเทศไทย นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล อยู่ในละแวกจังหวัดใกล้เคียงของคุณอย่างแน่นอนนะครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะต้องข้ามจังหวัดนิดนึง คุณเอาเครื่องเสียงที่คุณสั่งไปเนี่ยจาก CAR Sonic เนี่ยนะครับ คุณถือไปที่ร้านแล้วยื่นคูปองนี้ ติดตั้งฟรีครับ ดูปากน้าชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตั้งฟรีครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงจบเลยไหมกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมามันถูกพังทลายไปทันที ทุกคน happy win-win situation ผมชอบมากนะครับ ผมบอกทาง Sonic Vision ว่านี่คือไอเดียที่สุดยอดมากๆ แก้ปัญหาให้กับทุกภาคส่วนเลย คนซื้ออยากซื้อออนไลน์ อยากเลือกสินค้าเอง อยากจัดชุดเอง ตามงบประมาณของตัวเอง เสร็จแล้วไม่ต้องไปเสียค่าติดตั้ง ไปติดตั้งที่ร้านติดตั้งฟรี ร้านค้าไม่มีปัญหา ไม่ต้องมานั่งตึงใส่ลูกค้าที่หิ้วของมาเอง เพราะว่าอะไรรับคูปองมาเสร็จเรียบร้อยเขาติดตั้งให้คุณฟรีเลย ไม่ต้องเจรจากันใช่ไหมครับ มันทำให้กำแพงเหล่านี้หายไป เสร็จแล้วร้านค้าได้อะไร ร้านค้าเอาคูปองนั้นอะไปเก็บเงินค่าติดตั้งกับทาง Sonic Vision อ่าเป็นไง จบไหมฮะ จบเลย โอ้โห ได้กันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคนขายสินค้า ลูกค้าที่จะซื้อเครื่องเสียงไปติดตั้งรถยนต์ และร้านประดับยนต์ win ทุกฝ่ายเลยโอ้โหผมชอบวิธีนี้มาก นอกจากนี้นะครับ ร้านค้าร้านติดตั้งเครื่องเสียง หรือร้านประดับยนต์ที่ไม่ได้อยู่ในโครงการ ห้าสิบหก ล้านนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจว่าเออวิธีการแบบนี้มันดีนะ มันทำให้คุณเชื่อมโยงคุณกับลูกค้าได้มากขึ้นใช่ไหมฮะลูกค้ามีอิสระในการเลือกมากขึ้น คุณสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วย เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวเขาก็จะมีร้านอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะจำนวนร้านที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยก็จะมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ร้านไหนที่เจอพิษเศรษฐกิจซบเซาอยู่ อยากจะมีลูกค้ามากขึ้น วิธีการแบบนี้ก็เป็นการที่จะดึงลูกค้าเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องค่าติดตั้ง คุณติดตั้งให้เขาฟรี ลูกค้าก็จะแวะมาหาคุณ เพราะว่าเขาอยู่ในละแวกนั้น เขาอยู่ใกล้คุณเขาก็ต้องมาหาคุณอย่างแน่นอน มาแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสต่อยอดในการขายได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินเข้ามาปุ๊บสมมติผมถือกลางแหลมเข้าไปคู่เดียวเฮ้ยเออผมน่าจะใส่แอมเข้าไปด้วยนะอ่าตัวนี้มันต้องการกำลังขับสูงหน่อยจะได้เสียงแน่นยิ่งขึ้นงั้นใส่แอมเข้าไปสักลูกหนึ่งอาจจะซื้อของที่ร้านเพิ่ม หรือใส่จอ สิบ นิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะฮะใส่แผ่นดงแผ่นแดมทำให้โอกาสที่ลูกค้ามาที่ร้านแล้วได้ต่อยอดมากขึ้น ผมว่าอันนี้มันดีสำหรับร้านประดับยนต์หรือร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทุกร้านเลยนะครับร้านไหนสนใจติดต่อ Sonic Vision ได้เข้ามาร่วมกันได้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่า Car Sonic นะครับมีผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์แบรนด์อะไรบ้างนี่นะครับมาดูเลยครับ อย่างตัวแรกเลยนี่ครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ Audio นะครับแบรนด์ลำโพงจากสหรัฐอเมริกานะครับตัวนี้ชื่อดังมากๆนะครับผมเคยไปงาน ซี อี เอส โอ้โหบูธเขาแบบว่าเท่ากับฮอใหญ่ๆหนึ่งฮอเลยนะครับเรียกว่าเจ้าแห่งเครื่องเสียงรถยนต์ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเลยนะครับมีอายุยาวนานมากว่า สี่สิบห้า ปีนะครับเขามีทั้งลำโพงแกนร่วมแยกชิ้นนะครับมีชุด sub box ด้วยให้ใช้นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะอย่างตอนนี้นะตัวนี้เซตนี้นะ หกจุดห้า นิ้วกลางแหลมแยกชิ้นราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทต่อชุดเท่านั้นเองโอ้โหลงมาเกือบครึ่งเลยนะตัวนี้ถูกมากต่อมาเป็น Ground Zero ครับ Ground Zero นี่ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับจากประเทศเยอรมันเช่นกันนะครับวันนี้เขามาพร้อมกับ Power Amp สี่ Channel Class เอ บี กำลังขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่ สี่ โอห์มก็ถือว่าเป็น Power Amp ที่มีกำลังขับที่กำลังเหมาะสมอยู่ในรถยนต์นะครับให้เสียงที่หนักแน่นดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีลำโพงของ Ground Zero ด้วยนะครับเข้าไปดูได้ใน Car Sonic ทั้ง Shopee และ Lazada นอกจากนี้ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกนะครับมี Soundstream โอ้ Soundstream นี่เป็นแบรนด์เก่าแก่เลยนะในวงการเครื่องเสียงนี่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีมีทั้งลำโพงนะครับแกนร่วมแกนแยกหรือว่าจะมี Power Amp ก็มีนะครับและอีกแบรนด์หนึ่งผมคุ้นเคยมากนั่นก็คือ Infinity by Harman โอ้โหสมัยก่อนนะรถคันแรกผมเลยนะ Lancer Champ ทู ใส่ลำโพงกลางแหลมของ Infinity เข้าไป เสียงกลางแหลมนี่มันใสกลุ้งกลิ้ง ฟังแล้วมันเพลิดเพลินยิ่งนักนะครับ Infinity นี่เป็นเจ้าแห่งกลางแหลมเลย เสียงดีมากๆนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นโลโก้ในนามแบบ Infinity by Harman เพราะเขาควบรวมกับ Harman แล้วนะครับ น่าใช้มากๆ หรือจะเป็นแบรนด์น้องใหม่อย่าง Kamas นะครับ Kamas นี่ก็เป็น super high-end จากประเทศเยอรมันนะครับ อย่างตัว Kamas นี่ราคาปกติ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือหลักพันโอ้โหเป็นไง สุดยอดไหมครับ วิธีการก็คือใครที่สนใจแคมเปญนี้ คุณอยากเลือกซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ผ่านทางออนไลน์ สั่งมาส่งที่บ้านแล้วเอาไปติดตั้งที่ร้านยื่นคูปองแล้วติดตั้งได้ฟรีใน ห้าสิบหก สาขาที่เขาเข้าร่วมรายการนี้นะครับ คุณเข้าไปที่ Lazada กับ Shopee หา Official Store ของ Car Sonic แล้วไปสั่งซื้อได้เลย ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เดือนนี้นะครับ มีแคมเปญมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด โอ้โห เรียกว่ามหกรรมลดราคาเลยแหละนะฮะ โอกาสนี้อันดีเลยนะ ใครที่กำลังเล็งอยู่ อยากจะซื้อเครื่องเสียงมาเอง แล้วไปจะไปติดตั้งที่ร้านแล้วเดี๋ยวโดนแค่เดียวโอกาสของคุณมาแล้วครับ Car Sonic แก้ปัญหาให้คุณเรียบร้อย สั่งซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ผ่านทางออนไลน์ แล้วใกล้ร้านไหนไปติดตั้งได้ฟรีที่ร้านนั้นเลย คุณเข้าไปที่ Lazada กับ Shopee หา Official Store ของ Car Sonic แล้วไปสั่งซื้อได้เลย ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ไปเลยครับใน Lazada กับ Shopee